ยายติ๋มก็เอาภาพบรรยากาศการมาตลาดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะขอบคุณที่ชมคลิปชมโฆษณาให้ค่ะสวัสดียามเช้าค่ะ ขายกันน่ารักน่ารักค่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นที่จอดยายติ๋มก็เอาภาพบรรยากาศการมาตลาดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะขอบคุณที่ชมคลิปชมโฆษณาให้ค่ะสวัสดียามเช้าค่ะ เพื่อนมีทุกวันศุกร์ สดชื่นค่ะเพื่อนๆ พระ ด้านนี้จะมีขายเสื้อผ้านะคะเป็นตลาดบ้านนอกบ้านนอกค่ะชุมชนเล็กๆค่ะเพื่อนๆสดชื่นค่ะเพื่อนๆ มะนาวก็มะนาวบ้านพริกบ้านปลูกเองนะคะเพื่อนๆดูคนมาเลือกซื้อเสื้อผ้านะคะสวยงามค่ะ บ้านนอกบ้านนอกเราอีสานกันนะคะ ขายกันน่ารักน่ารักค่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นที่จอด เป็นตลาดชุมชนเล็กๆนะคะน่ารักน่ารักค่ะอบอุ่นค่ะเพื่อนๆ สดชื่นค่ะเพื่อนๆ บ้านพ่อบ้านแม่ไม่มีใครอยู่นะคะพ่อแม่ก็เสียแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ภาพบรรยากาศ เพื่อนมีทุกวันศุกร์ บ้านพ่อบ้านแม่ไม่มีใครอยู่นะคะพ่อแม่ก็เสียแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ภาพบรรยากาศ ขายกันน่ารักน่ารักค่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นที่จอดบ้านพ่อบ้านแม่ไม่มีใครอยู่นะคะพ่อแม่ก็เสียแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ภาพบรรยากาศ เพื่อนเป็นแบบบ้านๆค่ะ แบบมีความสุขแบบบ้านๆนะคะเพื่อนๆ มีทุกวันศุกร์ค่ะยายติ๋มก็เอาภาพบรรยากาศการมาตลาดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะขอบคุณที่ชมคลิปชมโฆษณาให้ค่ะสวัสดียามเช้าค่ะ มีคนมาเลือกซื้อเสื้อผ้าค่ะ มีคนมาเลือกซื้อเสื้อผ้าค่ะ
จอยมาไปเฮ็ด
เพื่อนเป็นแบบบ้านๆค่ะ แบบมีความสุขแบบบ้านๆนะคะเพื่อนๆ มีทุกวันศุกร์ค่ะเพื่อนๆมีทุกวันศุกร์ จ้า เป็นตลาดชุมชนเล็กๆนะคะน่ารักน่ารักค่ะอบอุ่นค่ะเพื่อนๆ สดชื่นค่ะเพื่อนๆ เจอเพื่อนๆเก่าที่บ้านเก่าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะนู่นเป็นวัดนะคะวัดโพธารามที่ยายติ๋มมาจำศีลนะคะเพื่อนๆจำศีลทุกวันพระ ขายกันน่ารักน่ารักค่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นที่จอดเจอเพื่อนๆเก่าที่บ้านเก่าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะนู่นเป็นวัดนะคะวัดโพธารามที่ยายติ๋มมาจำศีลนะคะเพื่อนๆจำศีลทุกวันเพื่อนมีทุกวันศุกร์ เพื่อนเป็นแบบบ้านๆค่ะ แบบมีความสุขแบบบ้านๆนะคะเพื่อนๆ มีทุกวันศุกร์ค่ะ ขายกันน่ารักน่ารักค่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นที่จอดเจอเพื่อนๆเก่าที่บ้านเก่าก็ยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะนู่นเป็นวัดนะคะวัดโพธารามที่ยายติ๋มมาจำศีลนะคะเพื่อนๆจำศีลทุกวันรถนี่บ้านยายติ๋มค่ะบ้านพ่อบ้านแม่ยายติ๋มค่ะหลังนี้นะคะ หลังนี้นะคะไม่มีใครอยู่ค่ะยายติ๋มไปอยู่บ้านโพนเมือง นี่บ้านพ่อบ้านแม่ไม่มีใครอยู่นะคะพ่อแม่ก็เสียแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ภาพบรรยากาศ สดชื่นค่ะเพื่อนๆ เพื่อนมีทุกวันศุกร์ พระ ด้านนี้จะมีขายเสื้อผ้านะคะเป็นตลาดบ้านนอกบ้านนอกค่ะชุมชนเล็กๆค่ะเพื่อนๆ
จอยมาไปเฮ็ด
พระ ด้านนี้จะมีขายเสื้อผ้านะคะเป็นตลาดบ้านนอกบ้านนอกค่ะชุมชนเล็กๆค่ะเพื่อนๆ
ช่วงเขายังบ่พอของมันมันใช้ปุ๋ย
มีคนมาเลือกซื้อเสื้อผ้าค่ะเพื่อนเป็นแบบบ้านๆค่ะ แบบมีความสุขแบบบ้านๆนะคะเพื่อนๆ มีทุกวันศุกร์ค่ะรถนี่บ้านยายติ๋มค่ะบ้านพ่อบ้านแม่ยายติ๋มค่ะหลังนี้นะคะ หลังนี้นะคะไม่มีใครอยู่ค่ะยายติ๋มไปอยู่บ้านโพนเมือง นี่บ้านพ่อบ้านแม่ไม่มีใครอยู่นะคะพ่อแม่ก็เสียแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ภาพบรรยากาศ สดชื่นค่ะเพื่อนๆ รถนี่บ้านยายติ๋มค่ะบ้านพ่อบ้านแม่ยายติ๋มค่ะหลังนี้นะคะ หลังนี้นะคะไม่มีใครอยู่ค่ะยายติ๋มไปอยู่บ้านโพนเมืองนี่บ้านรถนี่บ้านยายติ๋มค่ะบ้านพ่อบ้านแม่ยายติ๋มค่ะหลังนี้นะคะ หลังนี้นะคะไม่มีใครอยู่ค่ะยายติ๋มไปอยู่บ้านโพนเมือง นี่บ้านละ ด้านนี้จะมีขายเสื้อผ้านะคะเป็นตลาดบ้านนอกบ้านนอกค่ะชุมชนเล็กๆค่ะเพื่อนๆเพื่อนมีทุกวันศุกร์ จ้า เป็นตลาดชุมชนเล็กๆนะคะน่ารักน่ารักค่ะอบอุ่นค่ะเพื่อนๆ ขายกันน่ารักน่ารักค่ะ ฝั่งนู้นจะเป็นที่จอดระ ด้านนี้จะมีขายเสื้อผ้านะคะเป็นตลาดบ้านนอกบ้านนอกค่ะชุมชนเล็กๆค่ะเพื่อนๆบ้านพ่อบ้านแม่ไม่มีใครอยู่นะคะพ่อแม่ก็เสียแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ภาพบรรยากาศ มะนาวก็มะนาวบ้านพริกบ้านปลูกเองนะคะเพื่อนๆดูคนมาเลือกซื้อเสื้อผ้านะคะสวยงามค่ะ บ้านนอกบ้านนอกเราอีสานกันนะคะพระ ด้านนี้จะมีขายเสื้อผ้านะคะเป็นตลาดบ้านนอกบ้านนอกค่ะชุมชนเล็กๆค่ะเพื่อนๆเพื่อนเป็นแบบบ้านๆค่ะ แบบมีความสุขแบบบ้านๆนะคะเพื่อนๆ มีทุกวันศุกร์ค่ะ
ช่วงเขายังบ่พอของมันมันใช้ปุ๋ย
มีคนมาเลือกซื้อเสื้อผ้าค่ะพระ ด้านนี้จะมีขายเสื้อผ้านะคะ เป็นตลาดบ้านนอกบ้านนอกค่ะชุมชนเล็กๆค่ะเพื่อนๆสวัสดียามเช้าที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะวันนี้ยายติ๋มมาตลาดนัดบ้านตำแยค่ะบ้านเก่ายายติ๋มค่ะอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญนะคะมาชมภาพบรรยากาศกันจ้า สดชื่นค่ะเพื่อนๆ เพื่อนมีทุกวันศุกร์
ห่วงเขายังบ่พอของมันมันใช่ปุ๋ย
มีคนมาเลือกซื้อเสื้อผ้าค่ะ ยายติ๋มก็เอาภาพบรรยากาศการมาตลาดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะขอบคุณที่ชมคลิปชมโฆษณาให้ค่ะสวัสดียามเช้าค่ะ สวัสดียามเช้าที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะวันนี้ยายติ๋มมาตลาดนัดบ้านตำแยค่ะบ้านเก่ายายติ๋มค่ะอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญนะคะมาชมภาพบรรยากาศกันจ้าสวัสดียามเช้าที่จังหวัดอำนาจเจริญค่ะวันนี้ยายติ๋มมาตลาดนัดบ้านตำแยค่ะบ้านเก่ายายติ๋มค่ะอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญนะคะมาชมภาพบรรยากาศกันจ้าพ่อบ้านแม่ไม่มีใครอยู่นะคะพ่อแม่ก็เสียแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ภาพบรรยากาศ มะนาวก็มะนาวบ้านพริกบ้านปลูกเองนะคะเพื่อนๆดูคนมาเลือกซื้อเสื้อผ้านะคะสวยงามค่ะ บ้านนอกบ้านนอกเราอีสานกันนะคะเพื่อนๆมีทุกวันศุกร์ สวัสดียามเช้าที่จะ